สนับสนุนโดย รัตนบดินทร์การ์เมนต์ คิดถึงชุดยูนิฟอร์ม คิดถึง รัตนบดินทร์การ์เมนต์
เรื่องนี้ชื่อว่าเพราะเสียงดังอันนี้เกิดขึ้นที่ไหนยังไงครับคุณซาน
โอ้ที่พิษณุโลกเหมือนเดิม
พิษณุโลกนะ
แต่ว่ามัน เรื่องนี้ไม่ได้เกิดที่ห้องซานละไปเกิดที่ห้องเพื่อน
อ่ะโอเคว่ามาเลยครับเรื่องราวเป็นมายังไงครับ
คือเป็นงานวันเกิดเพื่อนเราก็เลยไปจัดที่ห้องเพื่อนกัน
อ่า
ก็ประมาณก็คือเพื่อนสนิทกันประมาณ 5-6 คนเลิกงานแล้วเราก็ไปประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มละ ไปถึงห้องเพื่อนเนี่ยแล้วก็ซื้อของไปกันหมดละแต่ว่าห้องเพื่อนเนี่ย คืนนี้เราไปครั้งแรก ขึ้น มันมีบันได ขึ้นยกพื้นหน่อยหนึ่งเนาะหอเพื่อนแล้วก็ขึ้นมาปุ๊บซ้ายมือมันจะเป็นลิฟท์ที่จะขึ้นไปชั้น2ชั้น3
ครับ อือหือ
แต่ห้องเพื่อนของซานเนี่ยต้องเดิน ตรงไปสุดเลยเพราะว่าห้องเพื่อนอยู่ในสุด
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ ติด จากห้องเพื่อนไปจะเป็นบันไดที่จะขึ้นไป
ครับ
ชั้น2ชั้น3อะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็ จัดปาร์ตี้กันในห้องเพื่อนแต่เราปิดประตูนะอย่างเงี้ย
อือหือ
ก็ คือ เราก็ กินกันไปประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆมันก็ประมาณได้สัก 5 ทุ่มละอะไรเงี้ย 5 ทุ่มกว่าๆแต่เราก็เสียงดังนะเพราะว่าเรากินแอลกอฮอล์กันเนี้ยมันเกิดอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ต้องบอกก่อนนิดนึงว่าคือมีกลุ่มเพื่อนสนิทกันที่ 5-6 คนเนี่ยทุกคนมี sixth sense หมดเลย
อืม
แต่มากน้อยอีกเรื่องนึงอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็กินกันไป ครั้งแรกที่เราเจอเนี่ย ถ้าซานจะไม่ผิดประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง
อ่าฮะ
แต่ซานนั่งติดประตูทีเนี้ยมันมีคนมาเคาะประตู ซานก็เป็นคนไปเปิดประตู ออกไปก็ไม่เจอใครเพราะว่ามันไม่มีใครเดินอยู่เลย เราก็เลยปิดประตู แล้วก็กินกันแล้วก็คุยเสียงดังแล้วคือเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็มึงกูอะไรกันเสียงดังประมาณเนี้ย
ครับ
ประมาณสัก20 นาทีพี่เจ ก็มีคนมาเคาะอีก เคาะประตูอีกทุกคนได้ยินเหมือนกันหมดแต่ด้วยความที่ซานเป็นคนนั่งติดประตูไงซานก็ต้องไปเปิดไง
อืม ครับ
เปิดออกไปก็ไม่เจอใครอีก เราก็ ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จับเข้ามานั่งต่อปิดประตูก็ กินกันเหมือนเดิมพักใหญ่ๆก็เป็นครั้งที่3แล้วที่มาเคาะประตู
ครับ
แต่รอบเนี้ยเสียงดังขึ้น
อืม
ปังปังปังขึ้นอะไรเงี้ยซานก็บอกคือเราไม่ได้กลัวเนาะ กำลังสนุกเนี่ยก็ไม่รู้ละอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยไล่เพื่อนที่นั่งข้างๆอ่ะไปเปิด
อืม
เพื่อนเปิดออกไปก็ ไม่เจออีก เพื่อนคนที่สองเนาะเพราะซันไปเปิดสองรอบก็เพื่อนคนที่สองอ่ะไปเปิดครั้งหนึ่งก็ไม่เจอก็กลับมานั่งกินกันอีก
ครับ อืม
ประมาณอีก15 นาทีพี่เจ
ครับ
เสียงเคาะประตูมาอีก เพื่อนคนที่สามก็ไปเปิดเป็นครั้งที่สี่
อืม
ก็ไม่เจอใครอีก
อืม
ก็กลับมานั่งกินกันอีกคือแต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้คิดอะไรนะ
คุณซานคุณซาน
ความที่เรากิน
แล้วประตูเนี่ยไม่มีรูส่องเหรอมีรูส่องไหม
มีพี่เจ
ก็ส่องก่อนเปิด
แต่มันเปิดมันใช่แต่คือทุกครั้งน่ะส่องไปก็ไม่เจอแต่ว่าที่เราเปิดอ่ะเพราะว่าเราก็อยากรู้ไง
อืม
ถามว่าถ้าเกิด เพื่อนข้างห้องหรืออะไรมาแกล้งอ่ะ
อืม
มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้าขึ้นเพราะว่าห้องเพื่อนซานเนี่ยมันอยู่ติดบันไดเนาะ
ครับ
ถ้าคนวิ่งขึ้นไปอ่ะมันก็ต้องได้ยินเสียงคนใช่ไหมอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แต่กลายเป็นว่าครั้งที่สี่ ก็เป็นอย่างนี้ พออีกสักพักหนึ่งครั้งที่ห้าละแต่เพื่อนคนที่สี่ไปเปิดพ่อซานเปิดสองครั้ง
อืม
ก็ไม่เจออีก
อืม
ทีนี้เราก็เลยมองหน้ากันแล้วว่า พอดูนาฬิกา มันก็ดึกแล้วประมาณเที่ยงคืนครึ่งละ
ครับ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันผิดปกติละด้วยความที่เราอ่ะ มี sixth sense กันทุกคนเพียงแต่ว่าคือเรากินเหล้าอะเนาะเราก็แบบว่ามึนๆบ้างไงเราก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องสิ่งลี้ลับอะไรเงี้ยแต่ทีนี้มันเป็นประมาณ5
ครับ อืม
ครั้งละ
ๆครับ
เราก็เลยมองหน้ากันเราก็เลยว่าไม่ใช่ละเก็บกลับดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมๆๆๆ
เราก็เลย เลิกวงเก็บของเก็บอะไรช่วยกันเก็บเสร็จก็กลับเพราะว่าทุกคนต้องกลับห้องหมดมีเพื่อน คนเจ้าของห้องอ่ะอยู่หอนี้คนเดียวนอกนั้นคนอื่นอยู่ที่อื่นหมด
ครับ
เราก็กลับ ช่วงที่เราก็กลับพร้อมกันหมดอีก5 คน
อือฮึ
เดินไปถึง ลิฟต์ทางออก ซันก็สงสัยเพราะซันเดินที่หลังสุดคู่กับเพื่อนคนหนึ่งเป็น2 คนเนาะซันก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็แอบสงสัยอยู่ในใจเราก็เลยหันหลังกลับไปมองที่ทางเดินหน้าห้องเพื่อน
ครับ อา
ช่วงที่เราหันไปเห็นนะพี่เจ
ครับ
เราเห็นผู้ชาย2 คนเนี่ย ยืนอยู่ใต้บันไดอ่ะบันไดที่จะขึ้นไปชั้น2อ่ะยืนอยู่ใต้บันไดอ่ะ
อืม อืม
คือเป็นผู้ชาย2 คนแบบอยู่ในความสลัวสลัวเนาะ
ครับ
เราก็คือเราก็กึ่มๆเราก็เลยขยี้ตาไงเราก็คิดว่าเราตาฝาดเราก็มองแบบเขาก็ยังยืนมองมาที่เราอ่ะ
อืมๆ
เราก็เห็นเขาแล้วก็เลยสะกิดให้เพื่อน พอสะกิดให้เพื่อนแบบมึงหันมาดูซิอะไรเงี้ยพอเพื่อนหันมาดูเพื่อนก็เห็นเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็โอเคละเข้าใจละอะไรเงี้ย
ครับ
เช้ามา ซันก็ไปใส่บาตรอะไรเงี้ยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาเนาะ
อือฮึ
พอ ตกเย็นอ่ะเราก็ ไปจัดปาร์ตี้กันอีก ที่หอเพื่อนคนนี้อีกคืนนึง
อืมแต่ไม่เอาแล้วไม่กลัวเหรอ
ไปอีกเดี๋ยวนะคือโดยปกติคือการเจอเรื่องพวกนี้ตั้งแต่เด็กอ่ะมันก็เป็นธรรมดาสำหรับเราไง
อ๋อๆเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วอา
แต่ว่ากับเพื่อนๆอ่ะ ได้กับเพื่อนๆก็มีเซนส์แต่บางคนเขาไม่ได้เจอบ่อยเหมือนเราอะไรเงี้ย
ๆครับ
ทีนี้เราก็เลยกลับไปอีก ด้วยอาชีพเราอ่ะมันทำงานห้างเนาะมันก็เลย3 ทุ่มมันก็ดึกสำหรับเราไงแต่เราเพิ่งเลิกงานเราก็ไปตั้งวงกันไปหอเพื่อนคนนี้อีกแต่ทีนี้เราไม่ได้กินที่ห้อง
อืม ครับ
ไม่ได้กินห้องเพื่อนเราไปกิน ล็อบบี้ที่รับแขก
อืม
คือเราก็เคยมากินอันเนี้ยเราก็เลยไปนั่งตรงนั้นกันอะไรเงี้ยก็คือเซตเดิม6คนเหมือนเดิม
อืม
ซานอะนั่งเป็นแถว3 3 3เนาะฝั่งซาน3คนฝั่งเพื่อน3คนแต่ฝั่งที่ซานนั่งอ่ะ มันเป็นถ้าเงยหน้าขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นชั้นลอยของชั้น2ที่เป็นห้องห้องห้องอ่ะแต่ว่าเพื่อนอีก3คนก็เท่ากับว่านั่งอยู่ใต้ชั้นลอย3คน
อาๆ ครับ อา
แล้วก็ มันก็ฟีลต่อจากเมื่อคืนอะไรเงี้ยแล้วก็กินกันคุยกันปกติเสียงดังอะไรเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ครับ
ทีนี้ประมาณสักเที่ยงคืน ชอบเจอประมาณหลังเที่ยงคืนหรือเที่ยงคืนไปแล้วอะไรเงี้ย
อืมๆ
แล้วก็เลย มีความรู้สึกตัวซานก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนจ้องมองเราอยู่แต่เราอ่ะยังหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหนแต่เราก็เลยไม่สนใจ
อาๆครับ
เราก็หรือว่าเราคิดมากไปหรือเปล่าเลย
อืม
แล้วก็ชนแก้วชนอะไรกันปกติแล้วเพื่อนที่นั่งคู่กับซานที่ติดกันเลยอ่ะเขาก็พูดว่าเขาก็กระซิบว่าเนาะบอกเฮ้ยมึงเหมือนมีคนจ้องมองว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ้าวแล้วระหว่างนั้นเนี่ยร้านที่นั่งกันอยู่เนี่ย ก็มีคนเยอะแยะเต็มไปหมดถูกต้องไหม
อ๋อไม่มันเป็นล็อบบี้ของ
อันนี้ที่ อ๋อล็อบบี้ของ
อพาร์ตเมนต์
อาโอเคๆนึกออก
ใช่ล็อบบี้ของอพาร์ตเมนต์
อืมๆๆครับ
แล้วแต่ของเราซื้อมาเตรียมกันหมดแล้วไง
ครับๆอืม
ของกินที่เราอะไรเงี้ย ทีนี้พอเพื่อนคนที่สองบอกว่าเฮ้ยเหมือนมีคนจ้องมองว่ะ
อืม
เราก็เลยบอกว่า ใช่กูก็นึกว่ากูคิดไปคนเดียวอะไรเงี้ย
อะฮะๆ
แล้วก็ไม่ต้องใส่ใจหรอกมึงอะไรเงี้ยแล้วชนแก้วเสียงดังกันเหมือนเดิมพักใหญ่ๆคนที่สามที่นั่งติดจากคนที่สองที่นั่งติดกับตาลแถบเดียวก็ซิบอีกก็เพราะว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามเราสามคนอ่ะมันเสียงดังมันเริ่มเมาแล้วไงก็เลยบอก
อืม ครับ อืม
คนที่สามก็กระซิบแต่เราสองคนว่ามีความรู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ว่ะอะไรเงี้ย
อา อะฮะ
พอเพื่อนคนนี้พูดจบใช่ไหมเพื่อนคนที่สามพูดจบปุ๊บ
ครับ
ซานน่ะ เงยหน้าขึ้นไปตรงระเบียงไม่รู้ว่าอะไรมันโดนจิตโดนใจให้เราอะเงยหน้าขึ้นไปตรงระเบียง
อืมๆๆๆ
พี่เจ เป็นผู้ชายสูงประมาณ170ใส่เสื้อแขนยาวคอกลมสีขาวใส่กางเกงยีนสีซีดๆแล้วก็ใส่ทับในคาดเข็มขัด
ครับ อืม อืม
แล้วก็สูงประมาณ170ผอมๆทรงผมเหมือนทรงทหารน่ะทหารอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เขาอะยืนกอดอกมองมาที่เราแล้วซานก็เลยตกใจแบบเราก็สตันไปพักนึงเพื่อนก็เลย
ครับ
ถามว่าเฮ้ยเป็นไรอะไรเงี้ย
อืมๆ
พอเรา แบบเราตั้งสติได้เราก็เลยบอกว่า มึงที่มึงรู้สึกว่าแต่สามคนที่นั่งตรงข้ามเราคือมันเมาแล้วนะมันไม่ค่อยรู้เรื่องอะ
ครับ ครับ
ก็เลยบอกว่าไอ้ที่มึงสองคนรู้สึกเหมือนกูว่ามีคนมองอะตอนเนี้ยเขามองอยู่ชั้นลอยมึงมองขึ้นไปสิอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้เราเห็นคนแรกแล้วเราก็บอกเพื่อนๆอ๋อๆๆๆ
ใช่ใช่ใช่ พอสองคนนั้นน่ะเขาก็รู้สึกเหมือนเราอะไรเงี้ย
อา
พอเพื่อนอีกสองคนน่ะมองขึ้นไปปุ๊บ
ๆครับ
เขาไม่เห็น
อืม
เขาไม่เห็น แต่เขาพูดเหมือนกันว่าเขามองไม่เห็น
อา
แต่เขารู้สึกได้ว่ามีแววตา
มีคนมองอยู่
จ้องมองอยู่ใช่ใช่
อืมๆ
ทีเนี้ยความที่พวกเราเสียงดังแต่เราไม่รู้ว่าในอดีตอะ คอนโดอพาร์ตเมนต์ตรงเนี้ยมันเป็นที่เก่ามันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซานก็ไม่รู้หรอกอะไรเงี้ยก็เลยแบบเขาก็ยืนมองเราแล้วเพื่อนก็เลยถามว่าเขายังมองอยู่ใช่ไหมมึงอะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกมองอยู่แต่คือเพื่อนเรามองไม่เห็นแต่เขายังรู้สึกได้ว่ายังจ้องมองอะไรเงี้ย
ครับ
คือสรุปว่าสามคนคือเอาความแน่ใจว่าเราสามคนรู้สึกเหมือนกันหมดอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ในสายตาที่เขามองเราอะ คนเนี้ยที่พี่เจคือเราเห็นชัดเจนมากกว่าที่ใต้บันไดสองคนนั้นนะอันนั้นยังเป็นสลัวสลัว
อือฮึๆ
แต่คนเนี้ยเห็นเป็นเหมือนคนยืนเลย
ครับ
เหมือนคนเลยแต่เรารู้สึกได้ว่าเขาไม่ใช่คน
อืม
เราก็เลยมองดูสายตาเขาแต่เขาว่ายืนกอดอกมองเราเฉยๆแต่เขาไม่ได้ทำอะไรเรานะแต่สายตาที่เขามองเราอ่ะเหมือนประมาณพูดออกมาให้เรารับรู้ว่าพวกมึงมาเสียงดังอะไรที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อ๋อ
เขาพูดในสายตาที่เขาส่งมาให้เราอ่ะแต่เขาไม่ได้พูดนะ
อืมๆๆอืมคือแส ดงความไม่พอใจกับพฤติกรรมที่เราทำอยู่ว่างั้นไหม
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องมันอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเราอ่ะกินเหล้ากันเนาะ
อาๆครับ
สองเราเสียงดังไง
อืมๆๆๆ
สามที่เนี่ยมันเป็นอพาร์ตเมนต์ไงมันไม่ได้เป็นร้านอาหารไง
ครับ
ทีเนี้ยสายตาที่เขาสื่อกลับมาให้เราอ่ะเรารู้คำตอบละเขาพูดมาประมาณนี้ว่าประมาณว่าพวกมึงมาเสียงดังอะไรกันที่นี่อะไรเงี้ยตาลก็เลยบอกว่าเฮ้ย
อืม เออ
ก็เลยบอกสองคนเนี่ยว่าเฮ้ยมึงไปบอกมันสามคนเลิก กลับกลับกลับเก็บเก็บเพราะว่าเขาไม่พอใจเราแล้วอะไรเงี้ย
อาๆๆๆๆ
แต่เพื่อนสองคนอ่ะเขาก็รู้ละว่าเราพูดเนี่ยเขาก็รู้เขาก็เลยบอกสามคนนะว่าเฮ้ยเลิกละดึกละนี่มันจะตีหนึ่งละเก็บเก็บเก็บวงเก็บวงอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ช่วงที่เราช่วยกันเก็บแก้วเก็บช้อนเก็บจานอะไรเงี้ย ที่เราพูดจบแล้วใช่ไหมว่าเลิกกลับอะไรเงี้ย
ครับ
พี่เจ ประตูอ่ะ ปิดอ่ะเหมือนคนเปิดประตูแล้วปิดอ่ะดังปั้งอย่างแรงอ่ะ
ตุ้ม อืม
ใช่ขนาดคนที่เป็นโอเปอเรเตอร์ตรงเคาน์เตอร์อ่ะยังสะดุ้งอ่ะพี่เจ
อืมๆๆ
พวกเราก็เลยหันขึ้นไปมองเราสามคนก็หันขึ้นไปมองพร้อมกันแต่เราไม่เห็นใครอยู่
ครับ
แล้วมันก็ไม่มีใครเปิดประตูสักคนพี่เจ
อืมๆๆๆ
นั่นแหละเราก็เลยไปรีบไปเถอะคือเราเป็นเหมือนว่ามึงไปได้สักดีแต่กูก็ยังโมโหมึงอยู่อะไรประมาณเนี้ยเนาะที่เขาปิดประตูดังแต่มันไม่แต่ในความเป็นจริงอะพี่เจ
อะฮะ อะฮะ
ประตูอ่ะมันไม่มีห้องไหนเปิดออกมาไงพี่
เออ
แต่ว่าลมแรงมันก็ไม่ใช่ไง
เพราะว่าไม่ได้เปิดคาไว้
เพราะมันไม่มีลมเข้ามา
ถูกต้องไหม
ใช่ใช่
อ่าฮะ
แล้วมันก็ไม่มีคนด้วยตอนที่ว่าเสียงดังอ่ะแล้วเรามองขึ้นไปมันไม่มีใครสักคนเลยแม้แต่ตัวเขาที่ซานเห็นอ่ะเขาก็ไม่อยู่แล้วนะผู้ชายเสื้อขาวอะอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เออแล้วลักษณะอย่างนี้เราได้ถามต่อไหมถามคนเฝ้าว่าเฮ้ยชั้นลอยเนี้ย มีคนลักษณะแบบเนี้ย อาศัยอยู่ไหม
เออ
ในชั้นสอง ชั้นลอย
เราไม่ได้ถามคนดูแลแต่เราถามเพื่อนเราที่เป็นเจ้าของวันเกิดที่ห้องติดบันไดอ่ะ
อ๋อ อืม อืม
เพื่อนเราบอกว่าที่นี่อ่ะ มันก็คล้ายๆเหมือนหอซานที่ว่าเมื่อประมาณ70ปีที่แล้ว80ปีที่แล้วเป็นโรงแรมเก่าแล้วเขาก็มาปรับปรุงใหม่ให้มันเป็นคอนโดเป็นอพาร์ตเมนต์ที่น่าเช่ามาทาสีอะไรใหม่แต่ทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าเมื่อ60-70ปีที่แล้วตรงนั้นน่ะเคยเป็นอะไรมาก่อน
อพาร์ตเมนต์ อืม ครับ อืม
แต่หมายถึงว่าเมืองพิษณุโลกมันเป็นเมืองเก่าอยู่แล้วไงพี่เจ
เออเออใช่ใช่ใช่
ก็เกิดทุกที่ไงอะไรเงี้ยคือซึ่งเราก็มาวิเคราะห์กันว่าประมาณเดียวกันกับหอที่ซานเจอก็คือเพราะว่าหอซานก็เป็นโรงแรมเก่าเมื่อ
เออ
5-60 ปีที่แล้ว
ครับ
พอโลกเจริญปุ๊บโรงแรมใหญ่ขึ้นเขาก็เลยมาเปลี่ยนของซานก็เลยมาเปลี่ยนเป็นหอพักไง
อืมอืมอืม
แต่ของเพื่อนน่ะก็ยังเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วทาสีใหม่หมด
อืม
แต่ของเพื่อนก็คือก็ยังมี เรื่อยๆ หมายถึงว่าที่อพาร์ตเมนต์นั้นนะก็คือคนที่อยู่อาศัยก็จะเจอชั้น6ก็เจออะไรเงี้ยมันจะเป็นห้องรายวันสำหรับคนที่มาอาศัยเช่ารายวันด้วยชั้น6จะเปิดเป็นห้องรายวันอะไรเงี้ย
ครับ อืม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 
ก็จะเจอที่ชั้น6กันเยอะแต่เราไม่เคยขึ้นไปนะอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นห้องรายวัน
ครับ อ่าฮะ
เรื่องก็ประมาณเนี้ยพี่เจ
เอ้ยน่ากลัวนะคือผมอะนึกถึงที่ที่หนึ่งคุณซานอยู่แถว ดอนเมือง อาอันเนี้ยเป็นตึกอยู่ประมาณ5-6ชั้นหรือ7ชั้น
อือหือ่
ผมจำไม่ได้ แล้วก่อนที่มันจะเจ๊งล้างไปเนี่ย มันเป็นคาราโอเกะ
ใช่
แต่ก่อนเป็นคาราโอเกะเนี่ยผมจำไม่ได้ผมไม่ทันว่ามันเป็นอะไร แต่สุดท้ายที่ผมเห็นเนี่ยคือมันเป็นคาราโอเกะและเป็นคาราโอเกะแบบทั้งตึกนะอาจจะมีห้องนู้นห้องนี้แล้วมันไม่ได้เป็นคาราโอเกะแบบสวยหรูนะมันเป็นคาราโอเกะแบบ เหมือนตามริมถนนที่มีไฟแล้วเราขับรถไปเจออะนึกออกไหม
อ๋อ
เออเป็นคาราโอเกะแบบสไตล์แบบนั้นอะ
นึกออกครับ
แล้วมันล้างมาแบบ หลายปีมากอะมี5 ปีแล้วสภาพน่ากลัวมาก แต่ตอนเนี้ย
อืม
มันปรับมาเป็นหอพัก
เขา
อพาร์ตเมนต์ ที่โคตรสวยเลยที่ดูดีอ่ะ
ใช่ไหม
แล้วเราก็แบบเฮ้ย มันมาขนาดนี้แล้วใครถ้ารู้ว่าตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย จะกล้าเข้าไปอยู่ไหมแล้วผมก็ขับผ่านนะไปส่งลูกทุกๆวันผมก็จะผ่านไอ้อพาร์ตเมนต์เนี่ยแล้วแบบพยายามมองว่าเออมันก็มีคนเยอะนะ มันก็ไม่ได้ ร้างหรือมีคนออกจากตรงนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่รู้เลยนะ ว่ามันเคยเป็นอะไรมาก่อนอะแบบของคุณแบบของเพื่อนของคุณซานอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
งั้นซานแนะนำนิดนึง
เออ
คนที่จะเข้าไปดูบ้าน อันนี้จากที่เราสัมผัสของเราเองนะ
อ่า
คนที่จะไปดูบ้านใหม่ไปเช่าบ้านห้องอพาร์ตเมนต์คอนโดหอพักอะไรเนี่ย
อืม
ให้เปิดประตูเข้ามาเลยอันดับแรก
อืม
ถ้าคุณรู้สึกเฉยๆอยู่ได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออก อย่าอยู่แค่นั้นเองอันดับแรกง่ายๆซึ่งตัวซานเป็นนะแต่ว่าไม่รู้ว่าคุณจะรับรู้ได้เปล่าเราก็อาจจะแบบเป็นเคสแรกแล้วกันในการเลือกเช่าหอพักอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ย
เออ อ่าฮะ อืม ครับ เออ
พี่เจนึกออกไหมไม่รู้พี่เจเคยได้ยินข่าวไหมเมื่อประมาณเกือบ20
ว่า
ปีแล้วมั้งที่มันมีตลกคณะหนึ่งอ่ะซึ่งทุกวันเนี่ยตลกคณะเนี่ยทุกคนมีชื่อเสียงโด่งดังหมดเคยมาเล่นคอนเสิร์ตแล้วมันจะมีตลกคั่นเวลาใช่ไหม
อืม ครับ
ที่เมืองพิษณุโลกเนี่ย
อืม
คือเขาว่าเคยไปออกรายการผีรายการนึง
อืม
ตลกคณะเนี่ยได้ออกคือเคยมาเล่นที่นี่แล้วที่เขาอยู่กันไม่ได้เลยที่เช่าโรงแรมอ่ะเป็นโรงแรมเก่ามากของเมืองพิษณุโลกอ่ะอยู่ไม่ได้เลยทั้งคืนอ่ะอยู่5-6
อืม
ห้องอ่ะ
ครับ
ซานจะบอกว่าที่เขาเอามาเล่าอ่ะโรงแรมนั้นอ่ะก็อยู่ใกล้ๆกับหอซาน500 เมตรเอง
โอ
แล้วโรงแรม้นี้ก็ยังเปิดกิจการอยู่นะ
อ่าฮะเดี๋ยวยังไง
ซึ่งหมายความว่า
คุณซาน
โลกมันเจริญแล้วว่าแต่มันยังมีพวกนี้อยู่ไง
เออมันถูกความเจริญครอบอยู่ แต่
ใช่แต่ว่าของพวกนี้มันยัง
ในสิ่งที่ครอบอยู่เนี่ยมันยังอยู่ในตรงนั้นอยู่นอนกันอยู่แบบเงียบ
ใช่ใช่
ๆอืม คุณซาน
กันก็ พี่เจว่าก่อนเลย
คุณซาน พอวางแล้วเนี่ยคุณซานส่งมาบอกเลยนะว่าโรงแรมชื่ออะไรบ้าง
ได้ได้ได้
เพราะผมก็ไปพิษณุโลกบ่อยนะ
ไม่ ให้ซัน inbox เข้าไปใช่ป่ะ
ใช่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 
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
ผมจะได้เลือกถูกว่าผมควรจะนอนโรงแรมไหน
ใช่ใช่ใช่ไงใช่
อะไรแบบนี้
ใช่
นะอ่ะต่อคุณซานว่าไง
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวซันจะมาเล่าเรื่องนางรำที่จังหวัดตากให้ฟังเนาะ
เอาเขียนเรื่องไว้นะเขียนเรื่องนะซีดีจะได้รู้เรื่องว่ามีเรื่องต่ออะไรอย่างนี้นะคุณซาน
ได้ได้ได้
เออ
งั้นขอบคุณพี่เจขอบคุณพี่นุ้ยมาก
อ่ะ วันนี้ ขอบคุณคุณซานมากๆนะครับผมที่มาเล่าเรื่องราวเราฟังในวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ได้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับคุณซาน